สวัสดีค่ะวันนี้สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเดชอุดม ขอพาทุกท่านมาดูความสุขที่แสนอบอุ่น เต็มไปด้วยรอยยิ้ม ความรู้ และความรัก ที่ศูนย์เรียนรู้โคกหนองนาบ้านโนนใหญ่ ตำบลกลาง อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี ไปดูกันว่า ความก้าวหน้าของที่นี่จะว้าวขนาดไหน วันนี้ท่านรัชนีชัยศาสตร์ พัฒนาการอำเภอเดชอุดม และทีมงานได้เดินทางมาที่ศูนย์เรียนรู้ของคุณแสงพันธ์พิบูลและคุณสายันพนารินทร์
ค่ะดิฉันนางอุไรวันท่านพิบูลผู้ใหญ่บ้านนุ่นใหญ่หมู่สิบตำบลกลางอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีมื้อนี้หัวหน้าพัฒนาชุมชนเพิ่นออกมาเยี่ยมโคกหนองนาบ้านนุ่นใหญ่หมู่สิบหรือสองแปลงเชิญชมด้วยค่ะ
ยินดีต้อนรับค่ะ
ค่ะมาชมแปลงแรกกันเลยนะคะ แปลงในแสงพันพิบูลค่ะ แปลงนี้เป็นแปลงเงินกู้หนึ่งไร่นะคะ
การมาครั้งนี้ไม่ใช่แค่มาเยี่ยม แต่เรามาเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และยกระดับที่นี่ให้เป็นศูนย์เรียนรู้ที่สมบูรณ์แบบที่สุด
ครับ สวัสดีครับ ผมนายสำรองกินหอมนะครับได้เข้าร่วมโครงการโคกหนองนาครับของพัฒนาชุมชนอำเภอเดชปีหกสี่ครับว่าเป็นปลูกเบิดสุยางนะครับมีบักม่วงบักซิดาสะเดากล้วยอ้อยเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะครับทุกมื้อนี้เฮามาเฮ็ดแล้วลดรายจ่ายเพิ่มได้ได้ขุดคลอง มีน้องสานะครับเป็นขุดน้องสา มีขุดคลองให้ เป็นเบี้ยต้นไม้พร้อมนะครับ ในคลองใส่ไก่ผมสิเลี้ยงปลานะครับหอยเลี้ยงกบครับดีครับมีอยู่มีกินครับยามมีการมีงานเป็นพวกผลไม้รากไม้ผมก็เอาไปซอยพี่ซอยน้องนะครับภูมิใจครับ
แปลงสองเป็นแปลงนางสายันพนารินนะคะ อันนี้สามไร่
สวัสดีค่ะนางสายันพนาลินจ้าเป็นผู้ทำโคกหนองนาที่สามไร่ค่ะเฮ็ดกับสามีแล้วค่ะ
ในโคกหนองนาสามไร่นี่ก็จัดเป็นมีบ่อสองบ่อแล้วก็มีคลองใส่ไก่คลองใส่ไก่ในบ่อนี่ก็มีปลาอยู่กับหลายชนิดอยู่ครับอย่างเช่นกับปลานิลปลาตะเพียนปลากดในส่วนโคกเขาก็ปลูกกล้วยมะพร้าวยางนาเพื่อไว้ใช้ภายภาคหน้าครับผลผลิตมันก็เริ่มออกไปใช้ที่กินเลือกกินคือเฮาขายครับได้ขายประจำคือขายดีอยู่ครับตำบ่ง่ายๆตำเฮามีตลาดอยู่ในตัวอยากกินก็เข้ามาเอา แต่ละเดือนนี่คันคือกล้วยนี่ก็สิบห้ามื้อ ถึงยี่สิบมื้อเฮาต้องตัดเทื่อหนึ่งไงห้าร้อยหกร้อยนี่ล่ะเพราะว่าขายผู้ค้าเพิ่นมารับเอาประจำเพิ่นสิขายก็ต่อจากหั้นก็เป็นพวกบักนาวส่งเพิ่นอยู่คันยามแล้งยามฝนนี่ก็บ่ค่อย
บักพร้าว มีงานบุญก็ไปซอยเพิ่น
เก็บไปซอยเพิ่นแล้วก็เอาเก็บไปเอาไปเฮ็ดน้ำยาล้างจานล้างครับสำหรับผู้ใดอยากเรียนรู้เรื่องโคกหนองนาโมเดลมาเบิ่งได้ครับอยู่ที่บ้านโนนใหญ่หมู่สิบตำบลกลางฮอด
ดูรอยยิ้มของทุกคนในวงอาหารกลางวันนี่สิคะ นี่คือภาพความสุขที่มาจากความร่วมมือร่วมใจ อาหารอร่อยทุกจาน เพราะมาจากวัตถุดิบในแปลงโคกหนองนา เป็นการยืนยันถึงความสำเร็จ เพราะเรามีเป้าหมายคือการทำให้ที่นี่เป็นศูนย์เรียนรู้ต้นแบบ ให้ผู้ที่สนใจสามารถเข้ามาเรียนรู้ และนำไปทำตามได้จริงค่ะ ภารกิจวันนี้เต็มไปด้วยพลังใจและความสำเร็จค่ะ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเดชอุดม ขอเป็นกำลังใจ และพร้อมสนับสนุน เครือข่ายโคกหนองนา พี่น้องประชาชนอย่างเต็มกำลัง มุ่งสู่วิสัยทัศน์กรมการพัฒนาชุมชนที่ว่า เศรษฐกิจฐานรากมั่นคง ชุมชนเข้มแข็งอย่างยั่งยืน ด้วยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง